สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา รดไผ่กิมซุงกัน เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไผ่กิมซุงมันออก เขาบอกว่าออกหน่อทั้งปีจริงหรือเปล่าอันนี้จริงครับ แต่ว่าในการออกหน่อของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่า สภาพแล้งหรืออะไรยังไงเขาก็ออกหน่อนะครับ ตรงนี้เราต้องมีการ ช่วยโดยการใส่ปุ๋ย เติมน้ำสำคัญมากที่สุดคือน้ำถ้าไม่มีปุ๋ยเลยเนี่ยอย่างน้อยเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ยเขาก็ยังมีหน่อนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ผมนะเพราะว่าผมทำไผ่เนี่ยข้างหลังผมมาเนี่ยก็ 4-5 ปีอยู่แล้วนะเฉพาะไผ่กิมซุงเนี่ยฮะก็มีรายได้ทั้งปีครับแต่ว่าช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ยผมไม่สนใจเขาเลยเพราะว่ามันจะมีไผ่อื่นๆเนี่ยออกเยอะมาก ผมก็ไม่ได้ไปแคร์ว่าเฮ้ยช่วงนี้ต้องไปแข่งกับใครอะไรไงปล่อยเข้าไปครับช่วงฤดูฝนเพราะว่าใครๆก็มีหน่อไม้ขาย แต่ผมโชคดีครับอยู่ภาคอีสาน ซึ่งภาคอีสานเนี่ยการทานหน่อไม้เนี่ยจะทานกันเยอะมากและขายดีด้วย ของผมนี่หน้าสวนก็25 บาทต่อโล แล้วทีนี้ ผมทำเพื่อนมาดูว่ารดน้ำต้องรดแบบไหนสำคัญขนาดไหน บ่อยเท่าไหนทำไมต้องรดน้ำ มาดูกันครับ เอาละครับ จะเริ่มรดต้นไผ่กัน ซึ่งของผมเนี่ยในส่วนตรงนี้ผมใช้ท่อ PE ท่อหลักเนี่ยเป็น2 นิ้ว ครึ่งหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้ไม่ครึ่งฝั่งนี้ประมาณ180 หัว เป็นมินิสปริงเกอร์ธรรมดา ส่วนฝั่งต้นไผ่นี่ประมาณ200 หัวครับ สปริงเกอร์ เดี๋ยวผมจะพามารดกันครับว่าต้นไผ่รดขนาดไหนของผมจะเป็นแบบนี้ครับ มีวาล์ว2ฝั่ง ผมก็จะเปิดฝั่งต้นไผ่ แล้วก็ปิดฝั่งต้นฝรั่ง เดี๋ยวครับต้องใช้มือขวาเพราะฝั่งนี้7 ปีแล้วครับเขาก็ยังใช้งานได้อยู่ ก็ทนอยู่ครับยี่ห้อนี่ประมาณนี้ฮะไม่ได้โฆษณาให้หรอกแต่ผมใช้ตัวนี้ก็7 ปีแล้วครับ ดูเอา แล้วน้ำเขาก็จะเริ่มมา ตรงเนี้ยผมจะมีการต่อเพิ่มแรงดันน้ำเพราะว่า แถวนึงเนี่ยมัน ประมาณ12 ต้นหรือเปล่าเนี่ยผมนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ต้น 10 ต้นถ้าปล่อย ไอ้ท่อ PE ผมใช้20 มิลครับ ถ้าปล่อยจากหัวไปท้ายเลยเนี่ยไหวครับ แต่ว่า แรงดันมันไม่เท่ากัน ผมก็เลยวางท่อหลักเป็นรูปตัว U คือฝั่งนู้นก็มีท่อหลักฝั่งข้างหลังก็มีท่อหลัก คือต่อท่อรองเนี่ยฮะต่อท่อ PE เนี่ย หัวกับท้ายนี่ติดกับท่อหลักเลย เพื่อเป็นการเพิ่มแรงดันในระบบ ง่ายๆครับ จะทำให้น้ำเราเนี่ย มีแรงดันที่สูงขึ้น สูงเท่ากันทั้งเส้นเลย ตรงนี้ปรับใช้ได้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นว่าต้องเป็นฝรั่งเป็นไผ่ผลไม้อื่นๆ หรือทำสวนแบบอื่นรดอย่างอื่น ปรับใช้ได้ครับตรงนี้อย่าไปฟิกว่าเฮ้ยเขาทำฝรั่งแบบนี้เขาทำไผ่แบบนี้อย่างอื่นก็ทำได้ครับ ตรงนี้นี่ครับ ดูเป็นแนวทาง ก็บางต้นก็ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าปัจจัยต่างๆฮะเนี่ยถ้ามันสูงแบบเนี้ยผมจะเขย่า เขย่าให้หักเลย ปลายเขาหักเขาจะได้ไม่สูง เนี่ยต้นนี้ลืมเขย่าเนี่ย พอเขาสูงปุ๊บพอถึงหน้าฝนเนี่ย มันจะหัก เดี๋ยวผมต้องเอาออกแล้วฮะเนี่ยช่วงฤดูร้อนเอาต้นนี้ออกเลย ไม่งั้นมันจะไปหักทับคนอื่นเนี่ยไผ่เราจะรกเลย แต่บางทีก็มีพลาดเหมือนกันครับผม นี่ฮะถ้าเราเขย่าปลายเนี่ยมันจะสูงประมาณนี้ฮะ มันไม่เกิน4 เมตรนะครับสูงประมาณนี้เลยแล้วจะดูแลจัดการง่าย อ่ะในนี้ก็เดินรอระบบน้ำก่อนครับให้มันไหลเวียนทั้งระบบก่อนว่า อ่ะมันจะยังไงในการรดไผ่เนี่ยจริงๆเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามผมนะครับว่า ปลูกไผ่มันออกหน่อทั้งปีเนี่ยออกจริงๆครับไอ้กิมซุงเนี่ย กิมซุงมีชื่อเยอะครับบางทีเรียกไผ่ตรงไผ่ตรงลืมแล้งมั่ง ตรงอินโดจีน แต่ผมว่ามันก็น่าจะอันเดียวกันนะ นี่บ้านผมเขากินเนี่ยฮะ ผักกระแยงเต็มเลยครับ ถ้าพื้นที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ย ผักกระแยงนี่ จะงอกเต็มแบบนี้ฮะ บ้านผมเขาใส่กับแกงหน่อไม้บ้านใครใช้เหมือนผมลองคอมเมนต์นะผมอยู่บุรีรัมย์ เขมรเขาเรียกออมนี่แหละครับ มันจะหอมเลยครับเวลาใส่กับไอ้ อะไรนะ ต้มปลาบ้านผมจะชอบมาก เวลาเรารดน้ำเนี่ยฮะสิ่งสำคัญเลยต้องดูตรงนี้ครับ ผมชอบเวลารดน้ำมันสนุกดี เดินดูฮะ เนี่ยมันไม่ไหล ผมจะแย่ไปเงี้ย แย่ดูครับเผื่อบางทีมันมีอะไรไปติดไปตันอยู่ ทำไมไม่มาเนาะ นี่มา แย่ลึกๆครับบางทีมันมีพวก แมลงพวก อะไรต่างๆเข้าไป ส่วนใหญ่เป็นแมงมุมอะครับแมงมุมมดแบบเนี้ย จริงๆมันไม่ใช่หัวสปริงเกอร์แบบนี้หรอกครับมันจะเป็นหัวแบบหมุน ถ้าเพื่อนๆจะซื้อยังไงดูให้ดีนะครับผมว่าผมตัดสินใจพลาดนะซื้อแบบนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาส่วนไอ้หัวสปริงเกอร์ ทิ้งไปเลย เอาใช้แค่เนี้ย สักพักแรงดันในระบบมาเต็มเขาก็จะรดเต็มเอง เดินดูครับอันนี้เป็นยางนาครับ ปลูกผสมกันไปเลยครับ จริงๆเมื่อก่อนตรงนี้ผมทำเป็นต้นฝรั่ง แต่สภาพดินแย่มากครับตอนนั้นฝรั่งก็เลยไม่ขึ้นมันขึ้นเลยครับมันไม่ work อ่ะผมก็เลยเอาออก นี่ไม่ไหลเหมือนกัน ไม่ไหลก็แย่เงี้ย มาสิครับ เช็คดู บางทีก็บีบสายดูนะครับบางทีมันจะมีพวก มดพวกอะไรเข้าไปอยู่ บีบดู ถ้าบีบไม่มาก็ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต นี่ เหลาอันนี้ดีๆครับ ไอ้ต้นหญ้าเสียบไปเลยนี่ฮะมาเองเศษเมื่อกี้กระเด็นไปแล้ว เป็นแมงมุม อย่างง่ายอย่างนี้ฮะง่ายๆเวลาเราทำสวนเนี่ยปัญหาหน้างานเจอแน่นอน โอ้ยทั้งแถวเลยมั้งเนี่ย ขนาดผมรดแบบ3 วันครั้งนะ จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยสำหรับการทำหน่อไม้เนี่ย ถ้าแค่รดน้ำเขาก็สามารถ ออกหน่อได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ใส่ปุ๋ยด้วย ของผมนี่จะใส่เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกผมก็จะเป็นขี้ควายขี้วัวผมใส่ขี้วัวครับผมเลี้ยงวัว ก็ใส่แค่ปีละครั้ง2 ครั้งแค่นั้นนะครับ ผมหาไม้แข็งๆหน่อย มันแหย่ยากเหลือเกิน นี่คลิปผมไม่มีการตัดต่อครับเรียวมาก อ่ะดูครับ แหย่ตรงเนี้ย เจอแล้วในตัวปัญหาตรงนี้เอง ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นมดหรือเป็นอะไรหรือเปล่า แหย่เงี้ยฮะ แหย่ๆไปเลยแล้วน้ำจะค่อยๆมาเอง ครับมาดูกันต่อ ในส่วนของผมเนี่ย คือ ผมปลูกไผ่ก็จริงโซนนี้ครับ แต่ว่าผมจะมีการ ปลูกพวกยางนาพวกอะไรแซมเต็มไปหมดเลยครับ เพราะว่าผมคิดว่าเขาอยู่ด้วยกันได้ ผมก็ปลูกไปอย่างนั้นนะครับ ไม่ให้พื้นที่มันว่าง อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ย พาเพื่อนๆมาดูว่า รดน้ำไผ่เนี่ยรดนานแค่ไหน นี่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ มด พวกแมงมุมต่างๆมันอยู่ข้างใน ทุกครั้งของการรดเลยครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอย่างหน้าไม่มีฝนอย่างเงี้ยเป็นฤดู แย่ๆเข้าไปก็พอครับ น้ำก็ไหลมา เพราะว่าท่อหลักไหลอยู่แล้ว ครับ ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนคนใดมีเวลาเนี่ยฮะ พูนโคนเลยคือการเอาดินเนี่ยฮะมาถมกอเลย แล้วก็รดน้ำหรือใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ย ผมจะใส่ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยคอกครับ เป็นขี้วัว แค่นั้นนะครับ ผมใส่แค่นั้น นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะช่วงนี้ผมเริ่มบำรุงไผ่แล้วแหละครับ เพราะว่า หน่อไม้ในตลาดเริ่มหายากแล้ว พอเริ่มหายากนั่นคือช่องทางของผมในการหาเงิน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ผม ปล่อยทิ้งเลย เพราะว่า ผมไม่ค่อยดูแลในช่วงที่หน้าฝน เพราะว่ามันมีคู่แข่งทางอ้อมเยอะ ทางตรงเลยครับ หน่อไม้ออกเยอะ ผมก็ไม่สนใจ ปล่อยทิ้ง พอเลยช่วงที่คนอื่นเขาไม่มีแล้วเนี่ย ผมก็จะเริ่มมาจัดการในส่วนของ หน่อไม้ผม เพื่อมีรายได้ คือตอนหน้าฝนที่ปล่อยทิ้งเนี่ย ก็ไม่ใช่ไม่มีผลผลิตนะครับ ก็ออกตลอดครับ แต่มันไม่ได้ออกเยอะมากมายเลย ก็ได้อยู่วันละสัปดาห์ละประมาณ10 กว่าโลแค่นั้นเนี่ย ของผมตรงนี้ เฉพาะไผ่ก็60กอ แต่ว่าผมปลูกอย่างอื่นด้วยไงครับผมก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยรด20หัวเอ้ยรด200หัว แก้ไขไป สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ รดต้นไผ่รดเสร็จก็รดเรื่อยๆทุก3วันเนี่ยฮะ แค่นี้ครับง่ายๆ ถ้าเราทำได้ก็จะมีหน่อไม้ขายทั้งปีของผมตรงเนี้ยมันดูรกรุงรังเพราะว่าผมยังไม่เกี่ยวข้าวแล้วผมไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนในส่วนตรงนี้ผมก็เลยกองไว้ก่อน ซึ่งถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยในส่วน เนี่ยผมเอาให้ใบมันร่วงเสร็จผมก็จะไปกองไว้ ไม่ทำรั้วถ้าเศษแบบนี้ก็แจกชาวบ้านเขาไปทำค้างส่วนใหญ่ก็จะมีชาวบ้านเข้ามาขอ ผมก็จะตัดทิ้งแบบนี้เขาก็เอาไปทำค้าง ใส่พวก ถั่วฝักยาวพวกแตงกวาจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูครับว่าผมรดน้ำไผ่กิมซุงเนี่ยจำเป็นขนาดไหนก็รดทุก3วันนั่นเลยครับเหมือนฝรั่งเลยเพราะผมรดพร้อมกัน ก็แบ่งโซนแบ่งเวลาเอาครับผมสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ